สวัสดีครับทุกท่านครับ โอ้ แดดอย่างสดใสเลยครับ มาดูแปลงมันสำปะหลังนะครับ นี่ปลูกได้ประมาณ2เดือนกว่าเกือบ3เดือนแล้วมั้งครับ แดดมากนะครับแต่ทางโน้นทางภูเขากำลังเมฆกำลังก่อตัวมานะครับอาจจะมีพายุเข้าเพราะว่าดูพยากรณ์อากาศแล้ว เขาบอกว่าจะมีพายุเข้ามานะครับ อันนี้มันที่เพิ่งปลูก อันนี้ปลูกพอที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับแต่ที่เห็นนี่ก็คือ ยอด สีคล้ำเนี่ยเขาเรียกพันธุ์พวงเพชร นะครับมี เพื่อนบ้านนะครับมาขอ พี่น้องเกษตรกรมาขอผมก็แบ่งเข้าไป ยังไม่ถอนก็เลยให้เขา เลือกตัดเอาบางส่วนนะครับก็จะเห็นร่องรอยการตัด ก็แบ่งกันไปครับอันนี้พันธุ์พวงเพชร ส่วนไอ้ต้นเล็กๆเนี่ยครับ เกษตรศาสตร์80นะครับต้นไม่สูงครับ ไม่ท่วมหัวเลยนะครับผมสูง170ต้นก็จะประมาณช่วงลำคอครับ นี้ส่วนนี้ผมจะให้คนงานมาถอนในวันพรุ่งนี้นะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตในวันพรุ่งนี้ ก็เลยมาตัดต้นพันธุ์ไว้ นะครับ เพื่อที่จะปลูก ตรงเดิมนี่นะครับที่เดิมแปลงเดิมนี่นะครับ ถอนเสร็จก็จะให้คนมาไถ ไถเสร็จก็จะปลูกซ้ำ อีกรอบหนึ่งนะครับ ชีวิตเกษตรกรนะครับ เรา มีที่มาจากรายได้ในการปลูกพืชเศรษฐกิจถึงแม้ว่าราคา จะไม่ค่อยดี นะครับ แต่ก็ต้องทำ บางสิ่งบางอย่างเราไม่อยากทำแต่เราก็ต้องทำด้วยความจำเป็นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไปปลูกสิ่งอื่น อย่างอื่น เราก็ไม่แน่ว่าปลูกแล้วจะไปขายที่ไหนอะไรยังไงมันมีข้อกำหนด ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกมันสำปะหลังมันมีจุดรับซื้อตามหมู่บ้านตามชุมชนอะไรต่างๆมันง่ายนะครับง่ายในการจัดการง่ายในการที่เรา ซื้อขายอะไรพวกนี้ ครับเราก็ต้องทำไปก่อนช่วงนี้ราคามันสำปะหลังกิโลกรัมละ1บาท90 สตางค์นะครับในขณะที่ ค่าใช้จ่ายด้านอื่นๆ ขยับตัวขึ้นหมดนะครับแต่รายได้ของเรา ที่มาของรายได้ของเรากลับลดลงนะครับ พันธุ์ที่ผมเลือกอยู่ตอนนี้เลือกตัดเอาตอนนี้นะครับ จะเป็นผมเรียกลุมผมจัดให้มันอยู่พวก CMR 89 นะครับ แต่บางคนก็ตั้งชื่อไปต่างๆนานาจะมีหน้าขาวบ้าง มังกรขาวบ้างนะครับรวมๆกันไปแต่ผมจัดอยู่ มัดรวมให้เป็น CMR 89 นะครับ เขาพันธุ์นี้มันดีตรงที่หัวมันยาว ยาวแล้วก็ใหญ่นะครับแล้วก็ ทนแล้งด้วยนะครับ ทนแล้งด้วยแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่า 1% แป้งมันต่ำแล้วก็ มันไม่ต้านทานต่อโรคใบด่าง ซึ่งตอนนี้กำลังแพร่ระบาดกัน ไปทั่วเลยนะครับ พอเป็นแล้วก็ ขนาดของหัวก็ลดลงนะครับ ผลผลิตก็ต่ำลง แต่ผมก็ยังเลือกที่จะปลูกอยู่นะครับ โดยคัดเลือกเอาต้นที่มันไม่มีโรค ส่วนต้นที่มันมีโรคเราก็ไม่เอานะครับ ก็ ต้องสู้ต่อไปครับ ถึงแม้ว่าเราจะประสบปัญหาอะไรยังไงก็ตามแต่ เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า เราหยุดได้ เราไม่ทำ ก็ได้ เราก็บอกตัวเองไม่ได้ เราต้องทำเพราะว่าชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป ก็ต้องทำพอประสบปัญหาพอมีปัญหา ก็ต้องค่อยคิดค่อยแก้ไขกันไป ทีละอย่างทีละประเด็น ครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ต่อสู้ดิ้นรนต่อไป เพื่อวันพรุ่งนี้มันอาจจะเป็นวันของเรา เป็นวันที่ อะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับเรานะครับ ท้องฟ้ามันอาจจะ สดใสในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ต้องมีความหวังและก็มีกำลังใจนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวันพรุ่งนี้ไม่แน่ผมอาจจะมาดูมาถอน มาดูช่วงที่คนงานมาถอนให้มาดู หัวมันสำปะหลังว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้นไม่ค่อยโตนะครับ เพราะว่าผมปลูกในช่วงปลายฝน ปลูกแล้วก็ไม่ค่อย มีน้ำนะครับ ฝนไม่ตกมัน ทิ้งช่วงไป ฝนทิ้งช่วงไป นะครับ ก็ดูเหมือนว่ามันไม่อุดมสมบูรณ์นะอย่างต้นนี้ก็เล็กๆ ต้นมันต้นเท่า นิ้วชี้ นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง แต่ก็เหมือนเดิมครับ สู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ